รู้ไหมคะ คุณคือคนพิเศษของเราค่ะ ลูกค้ากรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตไม่ได้เฉพาะแค่ความคุ้มครองอย่างเดียวนะคะ ยังมีสิทธิพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย มอบให้กับลูกค้านะคะ เช่น สิทธิพิเศษ Privilege Plus สิทธิพิเศษโบนัสเครดิตนะคะ เป็น Reward Plus ตรงนี้สามารถที่จะไปแลกสินค้าหรือว่าแลกของได้นะคะ การซื้อประกันแต่ละรอบเราก็สามารถได้โบนัสเครดิตค่ะ สามารถที่จะแลกสินค้า เช่น iPhone iPad อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแลกได้ แล้วก็สินค้าอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษ Privilege Plus ตรงนี้ก็สามารถที่จะแลกสินค้าและบริการฟรีได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ พร้อมทั้งเป็นส่วนลด เราสามารถใช้เป็นส่วนลดในการแลกซื้อเครื่องดื่มอ่าหรือว่าเป็นอ่าแลกซื้อสินค้าต่างๆ มีส่วนลด อาจจะเป็นบางช่วงก็จะมีส่วนลด Lazada เซเว่น Lotus ตรงเนี้ยก็สามารถมีให้ลูกค้าเรื่อย ๆ นะคะ บางโอกาสก็จะมีส่วนลดน้ำมัน หนึ่งร้อย บาทก็มีค่ะ ซึ่งแหวนก็เคยใช้เช่นกัน แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟรีหรือว่าเป็นส่วนลด พร้อมทั้งฉีดวัคซีนฟรีก็มีเช่นกันค่ะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอป Emma by แอกซ่า ผ่านช่องทาง Play Store หรือว่า App Store ได้นะคะ เราดาวน์โหลดเข้าไปแล้วเราสามารถลงทะเบียนเมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว ก็สามารถที่จะใช้สิทธิพิเศษ ไม่ว่าจะดูข้อมูลกรมธรรม์ชำระเบี้ยประกัน ดูข้อมูลต่างๆ ดูยอดวงเงินคงเหลือ โอ พี ดี สามารถที่จะพบแพทย์ออนไลน์ผ่าน Emma by แอกซ่า ได้เช่นกันค่ะ